โอเคครับผมสวัสดีครับก็อยู่ผม Time Noi นะเพราะวันนี้อยู่ในแบบ Anime Ranger X เนาะก็สำหรับวันนี้มีการอัปเดตใหม่นะครับผมก็ อ่าในครั้งนี้นะครับมีการอัปเดตเป็นอัปเดตห้าเนาะแล้วก็จะมีการอัปเดตทางด้านของพวก Chainsaw นะครับ ก็ ที่เพิ่มมาจะเป็นบัตรอ่า Devil นะครับก็ฮิโมะแล้วก็ Control Devil แล้วก็ Chainsaw Devil นะครับแล้วก็ ไอ คือเกน เกนเนอรัลไม่รู้นะครับแล้วก็ Pink Sni Sniper นะครับแล้วก็ Last Survivor นะครับอ่าแล้วก็ New Content นะครับจะเป็นทางด้านของ Raid เนาะ Raid ใหม่นะครับแล้วก็ Battle Pass ใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ไอเทมใหม่ก็จะมีทางด้านของ Soul Booster นะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นแล้วก็อะไร Portal เหรอใช่ไหม บวกหนึ่ง Portal อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่าด้วยแต่น่าน่าจะคนละอันแล้วก็อันนี้คือ Soul ใหม่นะครับ Soul of the Devil นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงมันคืออะไรนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็คือ Quality of Life นะครับก็คือ Shiny เนี่ยสามารถที่จะ transform เอ่อ add แบบ ไม่แน่ใจนะครับว่า add stack จากตัวธรรมดามา Shiny หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูทีนึงแล้วก็ เอ่อ banner stream อะไรคืออะไรครับอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้ด้วยเนี้ยเออแล้วก็ อะไรห้า extra the slot นะครับอ๋ออันนี้คือจะทำการอัปเดต เพิ่มทีมสล็อตเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะประมาณนี้โอเคก็ เดี๋ยวเอาอ่าสิ่งแรกๆก่อนเลยนะครับสิ่งแรกก็คืออาเพย์ก่อนดีกว่าไปเพย์นะครับก็คือจะมีทางด้านของ story ใหม่เข้ามานะครับ The City นะครับก็มีทั้งหมดสิบด่านครับก็ประมาณนี้เหมือนเดิม แล้วก็ Ranger นะครับมี Ranger ใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวฮิโมะเนี่ยก็คือ drop จากอ่า Ranger นะครับเนี่ยหนึ่งจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ป่ะอ่าแล้วก็สามเปอร์เซ็นต์ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอีกโหมดนึงก็คือ raid นะครับ raid ใหม่มาอันนี้ผมไม่เริ่มไม่ <laughs> ได้ลองเล่นเลย ก็ ก็น่าจะ drop ทางด้านของอ่าชื่อนะตัวเนี้ยมากิมะมั้งครับน่าจะใช่เนาะก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่เดิมไม่เหมือนเดิมก็คือเขาทำการ nerf พวก reroll การหานะครับ อ่ะ นี่ เขา nerf reroll การหาจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะกลายเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือทั้งด้านใหม่ทั้งด้านเก่าก็เป็นทั้งคู่นะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่จะหาได้จากรอบนี้นะครับแล้วก็บอสไอแท็กเนี่ยทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวยังหาจากในนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะยังได้อยู่นะครับแล้วก็น่าจะลงสแปมได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้ตัวนะครับผมคิดว่า อ่ะ แล้วก็ในเอ่อ shop ตรงนี้นะครับมีการเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตซื้อก่อนนะฮะ ก็จะทำการเพิ่ม boost เอ่อ stat booster ตรงนี้นะครับ อัน อันละหนึ่งล้านห้านะเออ แล้วก็มีแค่นี้นะครับสำหรับอ่าร้านค้าตรงนี้นะครับขออนุญาตซื้อก่อนสักครู่ อ๋อแล้วก็อ่าทุกอย่างที่ทุกคนอย่างที่ผมบอกครับคือจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสิบห้าเอ้ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็เลยอาจจะฟาร์ม reroll ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง เอ Chainsaw หรือว่าอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับ Blood Devil ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ Chainsaw ก็คือจะรับจากนี้เหมือนกันครับ ก็คือ patch นี้นะไม่มีตัวไหนเป็น shiny เลยนอกจาก Battle Pass นะครับ อ่ะก็คือตัวตัวอย่าง Chainsaw Man หรือแก๊ง Chainsaw Man ก็จะครบแล้วนะครับ ไม่มีตัวอื่นแล้ว อ่ะโอเค ต่อไป Battle Pass ก็จะมีตามนี้เลยนะครับแป๊บนึงขออนุญาตก็ตรงนี้ มันอยู่ไกลนิดนึงนะ ตรงไหนวะ อ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้ อ่าที่สี่สิบเก้าจะเป็น Pink Sniper นะครับ ก็จะอยู่ที่สี่สิบเก้าเลยแล้วมี shiny นะครับ ก็คือ shiny เปลี่ยนเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ ไม่เหมือนเหมือนไม่ไม่เหมือนที่ที่ผ่านมาเปลี่ยนเป็นมีแค่ออร่าเพิ่ม แต่รู้อะนะ <laughs> เออ แล้วก็ต่อไปนะครับก็อยู่ที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย ฮะ อันนี้เลยแล้วปะน่าจะเลยแล้วนะ อืม ไม่น่าแถวนี้นะครับ น่าจะไปอีก อ่าอ่าเจ็ดสิบห้านะครับ จะเป็นเอ่อ Last Survivor นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ ก็ใครรู้บอกด้วยนะครับ รู้แค่ Chainsaw Man นี่แหละนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่อยู่ในผมผมจำได้อยู่ใน All Star ที่ผมจะชอบเรียกว่าอีเตียนะครับ <laughs> เออผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ แต่รู้เขาเป็นอีเตียนะครับคือแค่นั้นแหละนะครับ ก็เอ่อตัวละครเขาที่เอ่อสามารถหาได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือ
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบ มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
สิ่งนี้ครับ คือผมได้ทำการแบบเขาบอกว่าจะคือผมไม่รู้ว่าจะเอา shiny ไปใส่ให้ตัวเอา shiny ไปสวมใส่ให้กับตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติตัวไหนวะที่ผมปั้น stat แล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยอยู่ไหนอะเอาผมหาไม่เจออ๋อตัวนี้ตัวนี้อ่ะเข้าใจใช่ไหมทุกคนเนี่ยผมไม่รู้มันจะไปเอา shiny มาใส่ตัวนี้หรือว่าเอาแค่ stat อันนี้มาใส่ shiny หรือว่าเอา shiny ไปใส่ตัวนี้หรือเอา stat ของ shiny ไปใส่ตัวนี้ <laughs> ผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าจริงๆควรต้องเอา shiny ไปใส่ตัวนี้ก็คือ stat ต้องเป็นของตัวนี้แล้วก็ shiny ของตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่า buff จะหายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงแล้วก็ถ้าสมมติเราจะทำเนี่ยแน่ๆก็คือเราจะต้องแบบ evo หรือว่าถ้ามีแบบคือเราต้องทำให้เป็นร่างเดียวกันนะครับ คือถ้ามัน evo ก็ต้อง evo เหมือนกันนะรู้แค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองดูก่อนแล้วกันมาผมไปหาของมาเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วกูก็ปิดเสียงอยู่ด้วย <laughs> โอเคทุกคนอ่ะถ้าผมกระตุกหรือว่าอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะเพราะตอนนี้ผมกำลังบอดอ่า Grow a Garden อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการ evo เลยนะครับมาอ่าโอเคโอเคโอเคได้ละได้ละมาไปทุกคนเฮ้ยฮะ คืออะไรอะ เซลเหรอ เฮ้ย ทุกคนเรียบร้อยแล้ว โอ้ stat ก็เป็นของตัวนั้นเลยครับ โอ้โห ถ้างี้หวานเจี๊ยบเลย เฮ้ย ถ้างี้ปั้นแบบปั้นตัวง่ายขึ้นนะครับเนี่ย เออ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะก็คือเอาเอาเหมือนเอา skin ไปใส่ให้กับตัวที่มันที่เราปั้นแล้วเรียบร้อยนะเหมือนเรามาหา shiny แบบใส่ที่หลังอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมถ้าผมปั้น อีโวแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถมาปั้นใส่ได้ทีหนึ่งนะฮะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อคลิปนี้จริงๆผมไม่อยากทำคลิปอัปเดตเพราะว่า คนอื่นก็ทำกันเยอะแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมมาทำไม่ค่อยละเอียดเหมือนคนอื่นแล้วก็ผมเอาที่ผมเข้าใจอะไรเงี้ยกลัวคนคนดูจะงงนะครับก็เอาคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าคลิปนี้ก็จบเพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำคลิปอื่นต่อนะฮะโอเคก็อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับ เอ่อมีโซใหม่ปะอ่ะมาไม่มีนะครับแต่ว่าโซอ่ะจะอยู่ในในโหมด raid นะครับโซที่สามารถหาได้นะครับ อ่ะก็คือจะอยู่ในโหมดอ่าใน act พวก act สาม act สี่เนี่ยครับก็ทุกคนก็ลองไปเล่นกันได้นะครับอยู่ในโหมด เล่น raid เออแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เราลืมพูดนะครับก็คือจะเป็นทางด้าน stat เนาะอ่ะสมมติ ทุกคนเห็น stat ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติว่าผมจะแบบบวก stat เข้าไปก็คือ เราต้องทำไอ้จำไอ้หนึ่งล้านห้าได้ไหมครับหนึ่งล้านห้าแสนอ่ะเนี่ยเนี่ย stack อะไรนะ stack แป๊บนึง อ่ะนี่นี่นี่ stat boost นะครับอ่ะอันเนี้ย เราจะสามารถมาบวก stack ได้นะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองบวก stack ก็คือ แต่ผมไม่อยากบวกเลยมันมันเสียดายของครับ <laughs> เออคือเราสามารถกดแบบ boost stack ไปแล้วถ้าสมมติเราเรามันบอกว่าถ้าเราทำการ boost เนี่ยอัปเกรดเนี่ยก็คือจะคล้ายๆว่าระยะเนี่ยก็คือจะเป็นคือขึ้นหนึ่งระดับนะคุณแน่ใจในการที่จะ อ่าใช้ไหมเพราะมันจะต้องใช้เน้นหนึ่งอันในการเพิ่ม อ่า stack อะไรประมาณนี้ถ้าถ้าเรายืนยันก็กดชัวร์นะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่โอเคก็กด back ก็คือแบบแล้วกดผิดอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นสิ่งที่สามารถให้เราปั้น stack ได้ง่ายขึ้นนะพอเรา อีโวเสร็จ หรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถปั้น stack ให้เป็น O บวกหรือปั้นให้สุดได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นอิจิโกะผมเนี่ยอะ อิจิโกะผมแต่ทางดีก็ไป อีโวกับตัวที่มันไม่สามารถแบบ อีโวได้ดีกว่านะใส่แบบไหนเห็นปะไปใส่พวกไอตัวที่มัน อีโวได้ดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็ อ่าเพื่อบางคนไม่รู้นะครับก็คือทางด้านของ อ่าอ่า challenge มีโอกาส drop แล้วครับฮะ เดี๋ยวทุกคนตอนแรกผมเห็นมันก็ ตอนแรกเมื่อเช้าหรือเปล่าวะก่อนหน้าที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยก็คือจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง รอบนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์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  <laughs> โอเคก็อ่าทางด้าน raid แล้วกันนะครับ raid เนี่ยก็คือ raid shop ตรงนี้เนาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะมี raid ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือของ raid ตัวใหม่เนาะ อ่ะ แล้วก็ทำการซื้อนี้ได้เลยนะครับ แบบซื้อ อ่า นี่เราไปลงประตูใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่น่าเป็นของ อี โว เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจของ อี โว ตัวไหนนะ อาจจะเป็นเชนซอหรือเปล่า เชนซอน่าจะอันนี้นะครับ แล้วก็โอ้ นี่เทดิโลหาได้จากพวกนี้นะครับ แล้วก็ ก็นี่แหละครับ ของประมาณนี้นะครับ ก็คือสามารถ ถ้าเราจะลง raid อันนี้เราต้องมาแลกอันนี้ก่อนนะครับ Devil Hunter I ไอ ดี เอส นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปละ